อืม อืม คุยหอมแดง อุ๊ อืม มาค่ะทุกคน มากิน มะม่วงกัน นี่นะคะ มะม่วงเจียวปลาแดกข้าวคั่ว ทำยังไงอะ ให้กล้องมันมองเห็นนะทุกคน นี่ไง พอกล้องมองเห็นก็ไม่ไม่ค่อยเห็นหน้าคน นี่ คุยเข้าไป คุยเข้าไป อืม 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 เปรี้ยว อืม หอมแดง อืม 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 ดีทุกคนมันยังกรอบ เพราะว่าซื้อมาได้หลายอาทิตย์แล้วไม่ได้มีเวลากินสักที อืม ประมาณสองสามอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็จะได้กิน อืม อืม คุยหอมแดง อุ๊ อืม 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 พอแล้วทุกคน หอมปากหอมคอพอ เดี๋ยวมันจะท้องเสียนะคะ อืม อีกหน่อยนึง อืม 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 เหงื่อแตก ไปแล้วค่ะทุกคนกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียนะคะทุกคน กินได้พอหายอยากพอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อบ๊ายบาย